สวัสดีค่ะทุกท่านก็ <laughs> ไม่อยากหัวเราะเลย หัวเราะก็เจ็บแผลเชยยิ่งเจ็บแผลนะคะ ก็แจ้งข่าวหน่อยนึงก็คือ ก็ต้องก็มาผ่าไส้ติ่งนะคะ ที่โรงพยาบาลชุมแพนะคะ ก็เพื่อนๆก็ถามกันมาว่าเฮ้ยเป็นไส้ติ่งได้ไงปกติมันต้องแบบเด็กวัยรุ่นเป็นไม่ใช่หรออะไรเงี้ย เธอทำไมถึงเป็น ก็แหมก็เพิ่งวัยรุ่นประมาณนั้นเหมือนกัน ทีนี้ก็เดี๋ยวบอกเล่าก่อนก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยปวดท้องแต่เช้าค่ะ ตื่นเช้ามาก็แบบตอน6โมงเช้าปกติเป็นคนนอนดึกก็ตื่นสายตื่นมา8โมงแต่เมื่อวานตื่น6โมงเช้าเพราะมันปวดท้องมากเลยอ่ะก็เลยแบบนอนกระสับกระส่ายไม่สบายตัวนะคะ แล้วก็ ปวดมวนๆน่ะปกติเราเป็นคนไม่ค่อยเจ็บปวดไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่หรอกที่พอมันปวดท้องเราก็มานั่งสังเกตตัวเองเอ๊ะ ฉันปวดข้างไหนวะ <laughs> ปกติมันเคยมีการปวดแบบนี้นะเพราะว่าเหมือนกับเราเล่นฮูลาฮูปมาเราปวดหัวประมาณไอ้ปวดท้องประมาณนั้นแหละแต่มันเป็นข้างซ้ายไงรอบนี้มันปวดข้างขวาแล้วตอนเช้ามันถ่ายท้องไป2รอบใช่ไหมเราก็คิดว่าโอ้สงสัยเราจะท้องเสียแหละประมาณนั้นนะคะจน4โมงเย็นน่ะมันก็ยังไม่ถ่ายท้องตอนเช้าแต่ระยะหลังๆเนี่ยคือปวดเหมือนถ่ายท้องแต่ว่าพอเข้าห้องน้ำมันก็เป็นแต่ฉี่คือกินไม่ได้กินข้าวเลยนะกินข้าวโพดไปครึ่งฝักกินข้าวไม่ได้ไม่อยากกินแล้วก็เวลาปวดท้องเหมือนมันจะท้องเสียแต่พอเข้าห้องน้ำปุ๊บมันเป็นฉี่ค่ะ ก็เอ๊ะทำไมอาการเป็นแบบนี้ก็เลยค้นดูในเน็ตนะคะว่ามันอาการนี้มันคืออะไรอะไรแล้วก็ปวดซี่ขวาใต้ท้องน้อยลงมานะคะก็พอมาค้นในเน็ตเขาก็บอกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่คุณจะเป็นไส้ติ่งก็เลยบอกพี่การพามาหาหมอที่โรงพยาบาลหน่อยพอมาถึงปุ๊บทางคุณหมอก็ตรวจคุณหมอก็บอกว่าเฮ้ย มีแนวโน้มเป็นไส้ติ่งนะเพราะว่าพอคุณหมอกดตรงจุดที่มันเป็นก็คือเจ็บแบบสะดุ้งโหยงขึ้นมาเลยคุณหมอก็เลยส่งไปตรวจเลือดไปเอ็กซเรย์นะคะแล้วก็ผลมันออกมามันมีการอักเสบนะคะคุณหมอก็เลยนั้นก็งดน้ำ งดอาหารก็คือได้คิวผ่า4 ทุ่มเมื่อคืนแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องรอให้ห้องผ่าตัดเขาพร้อมก่อนเพราะว่ามีคนผ่าอยู่ต่อเนื่องตลอดเวลาเลยค่ะก็เลยได้เข้าไปผ่าตัดประมาณเที่ยงคืนนะคะก็ไปแบบ ตัวเองนะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยตื่นเต้นกับอะไรสักอย่างในชีวิตเลย
แล้วก็ ตอนที่นอนรอให้น้องพยาบาลมาวัดคลื่นหัวใจนะคะก็มันเป็นครั้งแรกที่เราเข้าโรงพยาบาลในภาวะเจ็บป่วยอ่ะ เคยเข้าโรงพยาบาลแบบถึงต้องนอน2ครั้งคือคลอดลูกอะค่ะทั้ง2คนเลยปกติไม่ค่อยเป็นอะไรเลยนะคะมันเป็นครั้งแรกเลยก็คุณหมอก็ น้องพยาบาลก็มาเอาตัวหนีบมาหนีบที่ข้อมือ2ข้างข้อเท้า2ข้างแล้วก็เอาไอ้ตัวจุ๊บๆอ่ะมาจิ้มตามหน้าอกเราอะค่ะเพื่อวัดคลื่นความถี่ของหัวใจอะค่ะเราก็นอนดูคลื่นหัวใจหัวใจเราเต้นสม่ำเสมอมากเลยไม่มีความตื่นเต้นอะไรทั้งสิ้นในชีวิตแล้วเราก็นั่งเก็บพอดไปนอนกันเลยนอนเก็บพอดไปอ๋อเขาวัดคลื่นหัวใจเขาวัดกันอย่างนี้เนาะกราฟมันขึ้นแบบนี้ฉันก็คิดไปเรื่อยเปื่อยนะไม่ได้มีภาวะอะไรสักอย่างเลยพอถึงเวลาเข้าห้องไปผ่าตัดนะคะไปถึง คุณหมอก็เข้าไปมันเข้าไปเยอะมากลึกลับซับซ้อนมากเลยเหมือนเราเข้าห้องคลอดอย่างมีหลายชั้นต่อหลายชั้นมากเลยอันนี้มันก็ไปห้องผ่าตัดมันก็มี หลายโซนหลายชั้นมากเลยนะคะพี่การก็อยู่ข้างนอก เขาเข้าไปก็เป็นเหมือนในหนังอะเป็นครั้งแรกของเราแบบตอนเราไปคลอดลูกก็ไม่มีบรรยากาศแบบนี้นะคะนี่เป็นห้องผ่าตัดไง ก็เข้าไปปุ๊บ ทางคุณหมอที่ทำการผ่าตัดเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็ของ คุณพยาบาลวิสัญญีแพทย์มารมยาก็จะบอกว่าอยากจะฉีดยาสลบให้ทาง น้ำเกลือนะคะทางหลอดเลือดนะคะก็ พอฉีดไปปุ๊บเขาบอกว่ามันจะแสบร้อนแสบร้อนนะแล้วน้องอีกคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ก็เอาเส้นมาครอบปากเราก็บอกให้หายใจลึกๆหายใจลึกๆเลยค่ะหายใจลึกๆเราก็ทำตามทุกอย่างแล้วน้องก็บอกว่ามันจะแสบร้อนนะคะแสบร้อนนะคือหลายเสียงมากประเดประดังเข้ามานะไอออกซิเจนก็อยู่ที่ปากที่จมูกเราอะแล้วเขาก็บอกตลอดเวลาเดี๋ยวจะสอดท่อนะคะเดี๋ยวจะสอดท่อนะคะเราก็ร้อนแสบร้อนตามที่เขาบอกตอนที่เขาฉีดยาเข้ามาจริงๆมันก็วืบขึ้นมาเลยแล้วเราก็แบบมันร้อนมันแสบมันร้อนมันแสบแล้วก็ไม่รู้เรื่องอีกเลยค่ะตอนนั้นตื่นมาอีกที พยาบาลก็เรียกคุณชนินานตื่นค่ะคุณชนินานตื่นค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็พายกออกมาที่ห้องเราลงมาที่ห้องพิเศษนะคะแล้วก็เจ็บเจ็บมากเพราะว่ามันเหมือนกับ มันหลายต่อมากเลยที่พาเรามาเนี่ยมันก็ยกขึ้นเตียงนู้นยกขึ้นเตียงนี้แบบหลายหลายจุดนะแล้วก็เจ็บมากก็เจ็บทั้งเจ็บทั้งแบบมันก็เบลอร์ยาด้วยเนาะก็เลยแบบอุ้ยเจ็บอ่ะเจ็บมากก็ร้องมันเจ็บมากๆเลยไม่ได้ร้องไห้นะร้องเจ็บเจ็บจริงๆบอกพี่การต้องเจ็บอ่ะเจ็บจริงๆนะอะไรแบบเนี้ยเจ็บมากลูกเต้าก็ห่วงนะลูกพี่บ๊อบก็บอกว่าเธอไม่รู้จักดูแลตัวเองเธอเป็นแบบเนี้ย เราก็บอกลูกเฮ้ยไส้ติ่งฉันจะไปห้ามมันได้หรอมันบทมันจะเป็นฉันจะไม่รู้มันได้ไงอะไรแบบเนี้ยฉันก็ขำเพราะฉันขำเพราะเจ็บแผลนะหัวเราะไปก็เจ็บแผลไปลูกก็บอกว่านี่ไม่ตลกนะแม่ แม่ก็ยิ่งขำใหญ่เจ็บใหญ่เลยประมาณนั้นคือผู้ชายที่บ้านก็จะตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยไอเราแบบ มีความรู้สึกว่านี่คือประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตของฉันฉันต้องเก็บข้อมูลให้มากที่สุดไงไอคนอื่นไม่เข้าใจฉันไงคิดว่าฉันแบบเพี้ยนอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ สำหรับเพื่อนๆที่ฝากความห่วงใยมานะคะขอบคุณมากๆค่ะต้อง ขอบคุณนะคะแล้วก็ดีใจได้อ่านนะคะพี่การมาให้อ่านแล้วแต่ยังไม่ได้ตอบใครเลยเพราะว่ามือมันใช้ได้ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งมันใส่มันเจาะไว้นะคะคือมันเจาะ หลายจุดมากค่ะเพราะเจาะแล้วแบบมันเข็มมันเส้นเลือดมันไม่ขึ้นนะคะเลยหลายจุดมากเลยมือเนี่ยก็เลยไม่ถนัดมันจะเอามา จับโทรศัพท์แล้วตอบก็ไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะคะก็ ไม่รู้จะว่าบอกว่ายังไงแหละก็ขอบคุณมากๆที่ความห่วงใยต่างๆนะคะก็เดี๋ยวนอนน่าจะอีกสัก2วันค่ะก็คงจะกลับแล้วล่ะแล้วก็น่าจะผอมแน่ในรอบนี้เพราะว่า อยู่ทั้งวันไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยหมอให้กินแต่น้ำนะคะเพราะผ่าตัดวันแรกไม่ให้กินอะไรเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้กินโจ๊กกินอะไรแล้วล่ะต้องรอหมอมาตรวจอีกทีนึงก่อนนะคะไงก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกความห่วงใยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลไหนจะแจ้งอีกทีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่รอฟังคลิปใน YouTube อยู่ก็รอด้วยนะคะเพราะว่ายังไม่มีแรงไปทำให้นะคะเดี๋ยวก็กลับบ้านวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งไปในช่องอีกทีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ